สวัสดีครับผมพี่หมีจากช่อง Me Live Game นะครับ วันนี้อยู่กับเกม eversoul นะ จะมาเปิด Gacha กันนะครับ เป็นตัวละครใหม่นะครับ ชื่อว่า Xiaolian หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านออกอ่านเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะมาเปิดตัวละครของน้องกันนะครับ กะว่าจะเปิดแบบล้างตู้นะครับ สามร้อย ครั้งนะครับ สามร้อย โรนะ แล้วก็คาดว่านะครับ หวังหวังว่าแล้วกันนะ จะได้เป็นอัพน้องเป็น Origin นะครับ อ่าก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เริ่มเลยครับ ไปเลยนะครับ สิบ โรแรกนะครับ ไป มาไหม ทำไมจอมืด มาไหมครับ โอ้โห โหลดนานจัง มา โอเค ไหน มีแตกไหม แตก แตกหน่อย ไม่แตกนะครับ อ่า โอเค ก็ skip ไปนะครับ สิบ โรแรก ยังไม่มานะครับ อ่า โอเคนะครับ นะ ได้ตัวละคร rare มาเป็นอาหารไปนะครับ อ่ะ โอเค สิบ โรถัดไปครับ ไปเลย ยังไม่มานะ มาไหม ไม่มานะครับ อ่า ผ่านไป ยี่สิบ โรนะครับ ก็ยังเกลืออยู่นะ แต่ได้ตัวละครแรเยอะอยู่นะ ก็โอเคนะ มาเป็นอาหารนะครับ อ่ะ ต่อครับ โรที่ สามสิบ นะครับ มาไหม โหลดนานอย่างนี้มาแน่ๆ มาไหม มาหน่อยมา จี เอ็ม ขอหน่อย เออ มันโหลดนานให้วันนี้ <laughs> ก็ยังไม่แบบตาใสปิ๊งๆนะครับ ยังนะ อ่ะ แตกหน่อย ไม่แตกนะครับ นะ ไป สามสิบ โลนะ ยังไม่มีตัวละคร เอส เอส อาร์ เลยนะ นะ ไหนลองมากดตัวอื่นเล่นสิ นะ ขอกด Friendship หน่อยนะครับ ล้าง ล้างเกลือหน่อย โอเค อ่ะ กลับไปตัวหลักของเรานะครับ ตัวละคร เออ ตัวละครน้องเนี่ย น้องก็จะเป็น จะเป็นแนวเหมือน ว่าน่าจะคล้ายๆกับโดรานะ ก็จะเป็นสายสตรองนะครับ เอส ที อาร์ นะ แล้วก็เป็นแบบ เป็นมี skill เป้าเดี่ยวนะครับ ที่ทำให้ stun ได้นะครับ stun ได้ สามวินะ ก็ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บอส หรือว่าตัวละครที่มันฝั่งศัตรูเนี่ย เดี๋ยวนี้ทั้งบอส ทั้งอะไรนะ Evil Soul อะไรเนี่ย อันนั้นจะชอบให้เรา stun เนาะ นะ ก็โหนี่ skill ยาวมากนะ ก็หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของ damage นะครับ อืม อ่ะโอเค ก็ แต่น้องก็ออกแบบตัวละครออกแบบมาดูน่ารักดีนะ อ่ะ โอเคเป็นลิงนะครับ อ่ะต่อดีกว่านะ ไปลุย ตัวที่สี่สิบ ต้องมาแล้วแหละ อย่างน้อยก็ขอ ขอตัวละคร เอส เอส อาร์ หน่อย โอ้ มาไหม ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะสี่สิบโล เกลือไปนะ เราจะได้อาหารเยอะอยู่ เอ๊ะ ทำไมไม่มา แปลกจัง อ่ะ ต่อเลย โลที่ห้าสิบนะครับ แตกไหม ไม่แตกนะ อาหาร โอ้ ได้น้อยด้วย โอ้ เออ ไม่มาเลยนะ <laughs> อ่ะ ต่อ ต่อ โอเค มาแล้วนะครับ อันนี้โลที่เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบหรือหกสิบ มา เอาสองตัว ตัวเดียวก็เอา มา ลุ้น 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 ตัวอะไรนะครับ อ่ะ เป็นไวโอเลตนะ เออ เออ รอบนี้เหมือนหลุดเลทเยอะนะ ไวโอเลตนะครับ อ่ะ ผ่านไปหกสิบโลนะครับ อ่ะ ได้ ไวโอเลตหนึ่งตัวนะครับ จดด้วยกัน อ่ะ ต่อเลย อ่ะ อัพโหลดนานอย่างนี้มันน่าสงสัย มา ไม่มาเลยเหรอ <laughs> สงสัยจะแปดสิบโลการันตีหนึ่งตัวแล้ว โอ้โห มีตัวเดียว มีให้แรมมาตัวเดียว อืม โหดมาก
한 송이 꽃 에는
เออ มันเรียกว่า
뭐가 더 필 요할
มันเรียกว่าแรเหรอ เรียกว่า legend เออ จำไม่ได้นะ เรียกว่าอะไรนะ อ่ะ โอเคนะครับ เนี่ย ขอไปกดตู้ normal หน่อยสิ อ๋อ นี่การันตีหนึ่งตัวแล้ว ไปเลย ได้แน่นอน ตู้ normal นะ น้องลิง มาเลย น้องลิง ขอหน่อย
그날의 기
ลิงจะมาไหม เป็นเพตรานะครับ เพตรา เพตรา นะ โอเค กลับมากลับมาตู้นี้ นะการันตีแล้ว เริ่มใช้เพชรแล้วการันตีนะครับที่ แปดสิบโลนะครับ แต่ขอ ขอสักตัวหนึ่งได้ไหมก่อนที่จะการันตี แถมหน่อย ไม่ให้เลยเหรอ ไม่ให้เลยนะโอ้โห สรุปแปดสิบโลได้ ไวโอเลตมาตัวเดียวนะครับ เราเรียก epic สินะเออได้ epic ตัวเดียวนะ อ่า โอเคมา ขอเปิด ตัวละครหน่อยนะ มาเลยมาแล้วนี่
아, 이 냄새는 만두?
มาแล้วนะครับจากการันตีนะ น้องกินซาลาเปานะ
빠 른 배달은 맡겨만 주시라.
โอเคอ่ะ น่าจะเปิดโซลิงอ่าอยู่ไหนนะอันนี้ โซลิงเอ๊ะอยู่ไหนจำไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรอ่าทีนี้ อ่ะขอเปลี่ยน เปลี่ยนตัวละครยืนนะ
제 능력을 보여드릴게요. 어? 나라고. 오, 구원자! 배달 시간에 딱 맞춰 왔잖아.
อ่ะโอเคอ่ะต่อเลย มาต่อครับ แปดสิบโลนะครับได้ไวโอเลตตัวเดียวนะแล้วก็ การันตีนะครับ ของน้อง Xiaolian หนึ่งตัวนะอ่ะต่อเลยไปลุย เออมันโหลดนานนะช่วงนี้ มา ไม่มาเลยเหรอ โอ้ไม่มาเลย ไม่มี epic มาเลย แต่อาหารเยอะอยู่ ต่อต่อต่อไปรัวๆเลยแล้วกัน มาหน่อย จี เอ็ม ขอหน่อยเร็ว อยากได้อยากขึ้นอยากขึ้น Origin นะขอหน่อย โอ้โหมาหน่อยสิ แตกไหมแตก มาแตกหน่อย ไม่แตกครับ เกลือเกลือเอ๊ะทำไมเกลือจังตู้นี้ ต้องไปกดอะไรสักอย่างแหละ ล้างเกลือ ที่ตู้เฟรน ต่อนะ ไป ขอหน่อยเร็ว จะไม่มาจริงๆอ่ะ แตกไหมแตก ไม่แตกนะครับ เออ เดี๋ยวนะ ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ได้สี่ อ่า ได้สามตัว สี่ตัวนะ สี่ตัว มันใช้แปดตัวเนาะ ใช่ไหม มันจะแปดตัวนะครับ อ่ะ ต่อ ต่อ ขอแค่สี่ตัวในสามร้อยโลเนี่ย ได้ไหม จี เอ็ม ไม่มาให้เลยนะ จี เอ็ม ขอเถอะ รับ อาร์ติแฟกต์ของน้องมาก่อน โอเค ไป เฮ้ย เกลืออยู่นะรอบนี้ มาแล้ว โอเค มา Xiaolian มา Xiaolian มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ จากการเปิดกาชานะ ตัวแรกของการเปิดกาชาได้น้อง Xiaolian นะครับ
빠 른 배달은 맡겨만 주시라.
Xiaolian นะ ก็ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ ไม่แน่ใจอ่านถูกไหมนะครับ Xiaolian เรียกน้องลิงแล้วกัน น้องลิงนะครับ น้องลิงนะ โอเคนะครับ ก็ที่หนึ่งร้อยหกสิบโล เอาไม่ใช่ ที่หนึ่งร้อยสามสิบโลนะครับ ได้มาแล้วนะถัดไปครับ อืม มาไหม ไม่มา เออออกยากอยู่นะ อ่า ก็ต้องมีตู้ที่ออกยากบ้าง ออกง่ายบ้างเนาะ อ่ะ โอเค ต่อเลย มา เดี๋ยวจะแตก แตกไหม โอเค มา Xiaolian มา อ่า เป็นทาเลียนะครับ อ่า โอเค
내 점괘 는 모두 별.
ยังดียังดี ดีกว่าไม่ได้ อีพิก นะ อีพิก ออกน้อยมาก ออกสามตัวเองนะ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าหกสิบ นะครับ เอ๊ะ ไหนละ เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อ่ะ โอเค บาย นี่มันครึ่งทางแล้วนะ เพิ่งได้ Xiaolian แค่ตัวเดียวเองนะครับ นะรับ สอง ยี่สิบตัวนะครับ ไป ยี่สิบตัว จากการันตีนะครับ จาก mileage นะครับ นี่น้องตามไม่กระพริบเลยนะ ตั้งแต่เปิดมานะครับ เกิดอะไรขึ้นตู้นี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เกลือขนาดนี้ ลอง อ่ะ ทีนึง ไป เฮ้ย แปลกๆแล้ว เกลือแปลกๆฮะ รอบนี้ นะ ขอไป เฟรนชิพ หน่อยสิ สิบ สิบครั้งเลย โอเค อ่ะ กลับมาตู้หลัก ผลประกอบการนะครับ เปิดไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบโลนะ ได้ epic แค่สามตัวเองนะ ไวโอเลต Xiaolian แล้วก็ทาเลียนะครับ แปลกมากตู้นี้ มา โอเค เป็นแบบตาปิ๊งๆครั้งแรกนะ ของการเปิดรอบนี้นะครับ โห รอมา เอ้ย สองตัวโอเค มา ขอเบิ้ลเลย Xiaolian เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลมาเลยครับ Xiaolian เอา <laughs> วิเวียนมา โอเค วิเวียนได้ใช้อยู่ วิเวียนนะครับ
할 일은 쌓였지. 연구비는 부족하.
อ่ะ เป็นเพตราเหรอ โอ้โห หลุดเหล็กกระจายนะ
응.
อืม หลุดกระจาย มา ต่อครับ ตัวที่สองร้อย มาไหม แตกไหม ไม่แตกนะ โอเค อ่ะ ต่อเลยแล้วกันนะ โอเคมา สี่เหลี่ยมมา ขอเถอะ นะ เป็นน้องเมย์นะ
오퍼레이터 메피스
แตกแล้ว <laughs> เพิ่งได้ตัวเดียวเองนะ จากการเปิดกาชานะครับ นี่ผ่านไปแล้ว สองร้อยสิบ โลนะ อ่ะ อย่างน้อยก็ ขออีกสักสามตัวได้ไหม จะได้ขึ้น Origin นะครับ ไม่มีมาเลยนะ นะ ต่อเลย ไป น้องช่วยแบบทำตาติ้งๆหน่อยได้ไหม โอ้โห ไม่มี น้อยมาก ให้น้อยจัง ให้ Legendary น้อยจัง ไหนมีอะไรให้เปิดเล่นบ้าง มามา เปิดนิดหน่อย มา เดี๋ยวจะได้น้องจากตู้นี้ไหมครับ ตู้เผาสัตว์ มาเลย มา Xiaolian มา มาไหม Xiaolian เสียโอ้โห ให้นิดเดียวเอง ให้อย่างน้อย ให้มาสองตัว Legendary นะ อ่ะ กลับมาที่ตู้หลัก ไปเลย ลุย เออ เงียบกริบ เอ๊ะ แปลกๆ <laughs> อ่ะ ทีนึง ไปครับ โอเค มา ขอ Xiaolian มาไหม
항
มา ตื่นเต้น อ่ะ เป็น เป็นฮงรันซะงั้นนะ ฮงรันน่าจะ ห้าดาวแล้วมั้ง จะไม่ผิดนะครับ
세상 일이 그날의 기
ไม่เป็นไร หลุดเลทเยอะมาก รอบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปิดไปแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบ โรนะ ได้มาเจ็ดตัวนะครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ หารเจ็ดสิ ก็ตกแล้ว ตก สามสิบห้า โรได้หนึ่งตัวนะ อ่ะ ต่อเลย อือหือ มาหน่อย มาหน่อย โอเค Xiaolian มา Xiaolian
그날
โอเค มาหนึ่ง ต้องการอีกสองตัวนะ เออ ทำไมน้องแอนิเมชันสั้นจังนะ ตัวอื่นนี่ยาวๆนะครับ อีกสองตัวนะ ให้ได้ไหมเนี่ย อีกแค่ สี่สิบ โลนะครับ จะครบแล้ว มาไหม มา โอเค แตกมา แตกมา เซียวไหม เซียวเรียนไหม
그날 의
โอเค มาอีกตัวหนึ่งโหม ชอบมาท้ายๆนะ ให้เราแบบ ให้เราตื่นเต้นนะ
빠른 배달은 맡겨만 주
นะขออีกตัวเดียวนะ จะขึ้น Origin นะครับ ภายใน สามสิบ โลนะ ได้ไหม ขอเหอะ โอเค ผมมา มาหลังๆนะ หลังๆมา มารัวๆนะ นะ Xiaolian ต้องมาหน่อยละ
제 기, 방,
มาไหม โอเค มาอีกตัว โอเค เขายังชั่วขึ้น Origin ได้นะ ลุ้นอยู่นะ ลุ้นอยู่ ก็คือ
빠른 배달은 맡겨만 주시 라.
ได้จากการเปิด ตู้ สี่ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็การันตีอีก สี่ ตัวจาก Mileage นะ ก็น่าจะครบแล้ว อ่ะ สองทีครับ มาแถมมาแถมอีก สอง ตัวได้ไหม จะได้ขึ้นหนึ่งดาว โหลดนาน ชอบทำโหลดนานแล้วก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> คืออะไร เฮ้ย โอเค ตาใสปิ๊งปิ๊ง มา แถมหน่อย แถม Xiaolian มาหน่อย
방
มาไหมครับ Xiaolian
그날
ใครเนี่ย เป็นน้อง จีโฮนะ จีโฮก็มานะ
고민이 있다고?
อ่ะ ต่อ สุดท้ายแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ Origin ได้ก็โอเค happy อยู่ อืม โอเคนะครับ แล้วก็รับตัวการันตีจาก Mileage ไปเลย อ่ะ มาอัพน้องกัน โอเค มา อ่า อันนี้ ทรัพยากรเยอะเลยนะครับ โอเค อ่ะ โอเค ครบ นะครับ แปดตัว อ่ะ ขึ้นได้แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า โอเค แต่ประเด็นคืออาหารไม่น่าพอนะ ขอเช็ค อาหารมาอีก จะพอไหม โอเค เอ่อ artifact อ๋อ ได้ artifact มาด้วย กดให้น้องหน่อย อ่ะ โอเคนะครับ นี่ อัพน้องกัน
아, 배고프다.
ว่าแต่ว่าจะพอไหมอาหาร พอไหม ไม่น่าพอนะ
지금이라면 만두 이천 개도 먹을 수 있어.
นะไม่เป็นไร อัพไปก่อน
지금이라면 만두 이천 개도 먹을 수 있어.
เออ อันนี้ทำเตรียมไว้แล้วเหรอ หนึ่งตัว
지금이라면 만두 이천 개도 먹을 수 있어.
อันนี้ อ๋อ มีอยู่ เดี๋ยวนะ หลัดนะห้าดาวพอดี
옳지, 옳지. 더 강하게.
มีมิกะเกินมาอยู่นะ ไม่กินมิกะ อ่ะ มิกะไม่มีเหรอ อ๋อกินไปแล้วมั้ง อืม นี่ไง แก้ปัญหาด้วยนี้ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ จบแล้วนะครับกับการเปิดกาชานะ ก็ใครที่เปิดกาชานะครับ ตู้นี้ก็ขอให้โชคดีนะ นี่ผมเปิด เอ่อ ตู้น้องเนี่ย เปิดไปก็คือลุ้นมากนะ มันจะมาหลังๆเลยนะครับ ยังดีที่ได้ ได้จากการเปิดตู้สี่ตัวนะ ก็การันตีสี่ตัวนะ ก็ได้ ขึ้น Origin ได้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครเปิดกาชานะ ขอให้โชคดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ